ช่วยเหลือเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก เดือน รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทง่ายๆ เพียงใช้บัตรประชาชนเท่านั้น มีอยู่จริงหรือไม่ฟังด่วนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ Saradee-News มีมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ ไหนใครได้ข่าวมาบ้างว่าเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก เดือนรับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้รับข่าวสารมาจากช่องทางไหนอย่างไรนะคะ มาแชร์กันหน่อยค่ะในคลิปนี้นะคะ เกดนำข้อมูลเรื่องนี้มาฝากทุกคนด้วยนะคะ ตามที่ได้มีการแชร์ต่อๆกันนะคะ ในสื่อโซเชียล เรื่องเด็กแรกเกิดจนถึง หก เดือนนะคะ รับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใช้บัตรประชาชนใบเดียวรับเงินได้เลยนะคะ ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้พบว่าประเด็นนี้นะคะ เป็นข้อมูลเท็จค่ะข้อมูลในคลิปดังกล่าวนะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะ เป็นข้อความนี้นะคะ เป็นเพียงนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองนะคะ การจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตามโครงการในปัจจุบันนั้นนะคะ เป็นโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั้นนะคะ ยังคงจัดสวัสดิการให้เดือนละ หกร้อย บาท ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ปี ส่วนนี้นะคะ ให้กับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีค่ะ ที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในเกณฑ์เนี่ยได้รับกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะต้องลงทะเบียนด้วย ดังนั้นนะคะ ใครได้ข่าวอะไรมา ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อคลิปข่าวข้อมูลเท็จ หรือ หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้นะคะ หรือโทรไปสอบถามได้เลยนะคะ มีอะไรสงสัยเรื่องนี้นะคะ โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เจ็ด นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก ถึง เจ็ด เช่นกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นเพียงนโยบายเท่านั้น เป็นนโยบายในการหาเสียงนะคะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ ยังไม่ได้มีการดำเนินการจริงแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้เงินช่วยเหลือเด็กนะคะ ยังรับกันอยู่ที่ หกร้อย บาทในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และถ้าใครนะคะ มีประกันสังคมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สามสิบสาม มีลูกนะคะ อายุไม่เกิน หก ปี อย่าลืมลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรกันด้วย ได้อีกเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ เด็กก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินช่วยเหลือทั้งสองทางนะคะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางประกันสังคมนะคะ ทางภาครัฐก็ยืนยันแล้วนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินทั้งสองทางเลย ถ้าเราเข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขของเขานะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็เช่นเคย ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆ ฝากทุกคนแชร์ต่อออกไปด้วยนะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ค่ะ ใครที่กดติดตามแล้วนะคะ ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ